เอาละครับตอนนี้มาในช่วงของหักหลังนะครับ
อืม
หนุ่มๆกันดีกว่าเคยมีแฟนมาแล้วห้าคนเมื่อกี้สัมภาษณ์ไป
อ่ะถูกต้องค่ะ
เอ่อคนแรกเนี่ยหนูอายุเท่าไหร่
คน
คนแรกเลยอายุสิบเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ด
ใช่ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยเมื่อก่อนถ้าอายุยังไม่ถึงสิบห้าห้ามคบเพื่อนผู้ชาย
อ่า อื
แต่โรงเรียน
อืม
มโอเค
แต่เรียนโรงเรียนสหตลอด
แล้วคนนี้หรือเปล่าที่ลงเข็มเรา
ก็ลงค่ะ ลงตั้งแต่คนแรกเลย
โอ้เจิมเจิม
อ๋อ อะไรอย่างเงี้ยคบนานเท่าไหร่
คบนานที่สุด สองปีค่ะ
ไม่คนนี้นะคนนี้เอาคนแรกคนแรกคนแรก
คนนี้ดิคนแรกดิ
อ่ะคนแรกคนแรกนี่สิบเดือน
อ๋อไม่ถึงปี
ไม่ถึงไม่ถึง
เลิกทำไมฮะเลิกทำไม
เราขี้หึง
เลิก ไม่นะคือเหมือนว่าบรรดาแก๊งสาวๆเพื่อนเขาไม่ happy กับเรา เพราะว่า
อืม
สาวสาว
แก๊งแก๊งเพื่อนเขาเนี่ยจะเป็นแก๊งแบบสาวแซบอะไรเงี้ย
เออ
ใช่แก๊งสาวแซบแบบเราไม่
อ่า แฟนเราเป็นทอมเหรอหรือยังไง
ไม่ค่ะเป็นผู้ชายเป็นแบบพวก feel แบบเด็กสเก็ตเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ
อืม
แล้วคือแบบแก๊งเพื่อนๆเขาก็จะ
บีบอย
สาวแซบสังคมเขาอะไรเงี้ยสังคมก็จะต้องมีแบบมีปาร์ตี้แต่เราไม่โอเค
อ่า อืม
คือเราไม่ไปด้วยอย่างเงี้ยเขาก็จะหาว่าแบบเรารังเกียจสังคมเขาหรออะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม
อ๋อนี่เป็นวิธีที่ผู้ชายจะเรียกให้ผู้หญิงไปบอกเฮ้ยเรารังเกียจสังคมเขาเหรอแต่ถ้าเป็นเราคือแบบเออไม่ต้องมาอยู่บ้านเลยดีแล้ว
คือ อ่ะ จริงๆก็โอเคกับการอยู่บ้านนะ
เอออยู่บ้านไปเดี๋ยวกูเที่ยวเสร็จจะไปหาอย่างเงี้ย
เออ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  ก็เลิกเลย
อืม ใช่ก็เลิกกันก็เลิกกัน
เอออ่ะมาเจอคนที่สองต่อมาได้ไง
อันนี้ไปเรียนพิเศษ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับอ่าก็สิบแปด
อ่า ใช่ใช่ประมาณสิบแปดเลย
อ่าอ่าเรียน
อืม
ก็ก็หลังจาก
เรียนที่ไหนเรียนที่ไหนดาวองเนี่ยเหรอ
โอ้โห
อ่ะ อาดาวงก็เรียนแต่ว่าคนนี้เจอที่ The Brain
อ๋อ The Brain อ่า อ่า
เออ
The Brain The Brain
อ่าอ่า
เดอะเบิร์นฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
สยาม
ไม่ไม่ไม่สยามค่ะสยาม
อ๋อครับผม
อะไรคุณเรียนที่ฟิวเจอร์เหรอโอ้ยผม
ใช่ใช่
เอาผมเด็กปทุมอ่ะ
ผมสยาม
อ๋อ เด็กสยามอันนี้โรงเรียนอยู่ใกล้
เออ
เออ
สยาม
เอ
ใช
เออ
อ่
อะไรยังไงยังไงไปเจอที่โรงเรียนแล้ว
ใช่ก็คือเราก็ feel แบบขี้เกียจเรียนแหละอะไรเงี้ยแล้วก็แบบไปนั่งเรียนพิเศษอะไรอย่างงี้โดยที่ไม่เรียนอะไรเงี้ยเขาก็เดินเข้ามาแล้วก็แบบว่าเออขอยืมสาย small talk หน่อย
เออเออ เขามาจีบ อืม
เพราะเขาก็ feel ขี้เกียจเรียนเหมือนกันก็จะฟังเพลงอาจารย์ก็สอนไปอะไรเงี้ยเพราะมันเป็น
อ๋อ
ดี วี ดี ไงเราไม่ได้เรียนห้องเรียนสด
เออ
อ่า
เออเออ
อ่าแล้วก็เรียนเขาก็แบบโอเคมายืมเสร็จแล้วปุ๊บข้างๆว่างเขาก็ขอนั่งเลยพอเพื่อนเราเดินมามาคุยกับเราอะไรเงี้ยประมาณว่าแบบจะกลับบ้านตอนไหนอะไรเงี้ยนู่นนี่นั่นพอเพื่อนเดินกลับไปปุ๊บมันก็ถอดหูฟังแล้วก็ถามอ้าวเรียนโรงเรียนนี้เหรออะไรเงี้ยแล้วก็คิดในใจแบบยืมสาย
อืม อืม
small talk เราไม่เคยดูเสื้อเลยเหรออะไรเงี้ยอืม
เออเดี๋ยวหาว่าทะลึ่งไงดูนมเราไง
โอ้ย
เออ
เออ
ตอน
มีให้ดูเปล่าตอนนั้นอะอ๋อไม่ใช่
ตอนนั้นไม่มีนมตอนนั้นไม่มีนม
เอ อแสดงว่านี่ทำมา
อืม ไม่ทำค่ะ
เอออาจารย์แสดงว่ามีเองโดย
เออ
อันนี้ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
แล้ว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 คบนานเท่าไหร่ครับ คนนั้นอะ
คนคนนั้นคนนั้น
เด็กที่เรียนพิเศษอะ
ปีกว่าๆค่ะปีต้นๆ
โอ้คบนานเหมือนกันเนี่ย
ปีกว่าๆเลิกกันใหม่ครับ
ใช่ เออคนนั้นไปเรียนต่างประเทศค่ะ
ก็คือคนปัจจุบันเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้
อ๋อ
อืมอืมอันนั้นไปเรียนต่างประเทศแล้วคือแบบ ต่างคนก็ต่างไปเรียนต่างประเทศเหมือนกัน
อ๋อเหรอเราก็ไปด้วย
อ๋อ
ใช
เราไปไหน่เราไปไหน
สิงคโปร์ค่ะสอบทุนได้
อ๋อไป
ใช่คนนั้นคือแบบทุนพ่อแม่เราเราทุนของเอ่อโครงการอีกทีหนึ่ง
เออเออเออ เอ่อไปกี่ปีสิงคโปร์
ของมิวหกเดือนค่ะแต่ของเขาต้องไปอยู่ยาวสามปี
อ๋อ โอเค
อื
ใช่แล้วคือแบบเราไม่โอเคอยู่แล้วรักแท้แพ้ระยะทางอืม
ม อ๋อเราก็ได้กับเด็กสิงคโปร์
ก็เลยเลิก
ไม่ได้ไม่ได้กับใครเลย
ฉันไม่เชื่อฉันไม่เชื่อไป
เฮ้ยแล้วตอนไป เออตอนไปสิงคโปร์มี
จริง
สิงคโปร์มันต้องมีเลย
กิ๊ก
มีมีมีแต่แบบคน
มีกิ๊กปะ
มีหนุ่ม
คุยเฉยๆแต่ไม่นับเป็นแฟนอะไรเงี้ยแบบคุยกันเฉยๆอย่างเดียว
อ่า
คุย
เพราะว่า
เลยเจอ
กันแต่ไม่ลงเข็มนะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่สักนะ
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
ไม่ไม่
<laughs> จิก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 นะ
ไม่ลงสิไม่ลงไม่
เออแ
เออ
ลง
ไม่บอกไม่
อด
ไม่ลงไม่ลง
บอก
<laughs>
เรื่องราวที่ต่างประเทศถือเป็นความลับ
แล้วมาเจอคนใหม่
ใช่ค่ะ
คนที่สาม
เจอที่ไหน
ใช่อันนี้ได้เรียน เอ แบค เฟรชชี่ไงคือแบบวันเฟรชชี่อะไรเงี้ย
อ่า วัยกำลังแรดเลยพอดี
<laughs>
ก็คงประมาณนั้นออก
อ่าอ่าอ่า
วัยกำลังน่ารักเซ็กซี่อ่ะ
อืมกำลังน่ารักใสๆแต่งหน้าไม่เป็นโอ
ยังไงยังไงยังไง
อ่า
เคก็ไปเจอเขาอะไรอย่างเงี้ยที่โรงอาหาร
เออ
อืม
อืมเขาเดินตามมาก่อน feel แบบ
เอาเดินเดินตามเลยเหรอ
ใช่เดินตามมาเลยพ่อหนุ่มบริหารของเราเดินตามมาเลย
เออแล้วไง
อยู่กันคนละคณะ
อ่ะอยู่คณะเดียวกันแต่คนละ sec แล้วเขาเป็นรุ่นพี่
จีบนานไหมกว่าจะเป็นแฟนอ่ะ
นานค่ะคนนี้นาน
มันจีบยังไงอ่ะอยู่ดีเดินตามไปแล้วยังไง
เดินตามเดินตามแบบเราไปซื้อข้าวก็เดินตามแบบพอเรากำลังเดินกลับมาแลกคูปองเลยแถวยาวมาก
อืม
อืม
เขาก็เลยอาสาแบบเออเรากำลังจะแลกคืนพอดี
อืม
บอกว่าแลกให้ไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวยืนรอตรงนี้อะไรเงี้ย
อ่า
เราก็งงแบบอ๋อค่ะพี่ค่ะค่ะดีเลยในใจก็แบบโอ้ดีเลยสบาย
อ่าดีเลย พี่จะต่อคิวอ่า
ถูกต้องก็เลยแบบโอเค
เออ
ให้ไปเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็เดินกลับมา
แล้วก็ชิงเงินเราไป
อืมแล้วเขาก็แบบไม่ใช่ เขาก็เป็น
<laughs>
feel เหมือนแบบอ่ะเราก็เด็กอ่ะเราก็แบบไม่เข้าใจอะไรเงี้ยเขาแบบ
เออ
เขาก็ทำเป็นพูดกับตัวเองว่าแบบเฮ้ยเพื่อนหายไปหมดเลยอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
โทรศัพท์อยู่ที่เพื่อน
เออ
ยืมโทรศัพท์หน่อ
อ๋
อ๋
ยอ๋อ
ออ่
อ
เราก็ด้วยความที่แบบเอ้ย
า
ฟอร์มาเซอร์
เกรงใจอ่ะเกรงใจแบบเออเขาอุตส่าห์แลกชิปให้เราอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
เออ
เราก็เลยแบบโอเคให้ยืมโทรหาเพื่อนเขา
อ่าไม่
เขาก็โทรหาเพื่อนจริงๆนะแต่ว่าสรุปแล้วคือ
โอเคไปไปขโมยเบอร์จากเพื่อน
ถูกต้อง
อ่าเนียนป่ะ
อื ม
โอ้ยแจ๋วว่า
เออ
มุกนี้ต้องเก็บไว้ก่อน
<laughs>
แต่ว่าหลายคนก็ใช้ไปแล้วนะ
ขอ ขอพี่ยืมโทรหาคนรถหน่อยได้ไหมครับ
เออ
พอดีแบตคุณหมด
ครับผม แล้วพี่จำเบอร์คนรถได้แล้วครับ
จำได้ครับ
<laughs> เอออ่ะแล้วเลิกกันทำไม
คนนี้มีคนอื่นค่ะ
อ๋อจับได้จับได้ได้ไงจับได้ได้ไง
ใช่ จับได้เพราะว่าเราบอกตอนแรกเราก็ฟีลหนีเขาไปเที่ยวเหมือนกัน
อ่า
แล้วก็
อืม
อสรพิษอสรพิษ
แรดไงแล้วก็แรดไง
แหมตอนนั้นก็แบบ
อ่าวัยวัยกำลังแบบกุ๊กกิ๊กดุ้งดิ้งเลย
นะ ใช่ ตอนนั้นคือแบบ โอ๊ย Funky Demo อะไรไม่รู้จัก โอเคเพื่อนพี่รหัสชวนไปนั่งเล่นเลย
อ่า
อ่าอ่าอ่า
Esco Bar ของเรา ก็โอเคไปนั่งเล่น แต่เราโกหกเขาว่าแบบไม่ไปอยู่บ้านอะไรอย่างงี้
อื
เพราะเราไม่เคยไปอยู่แล้ว
ม
เราไม่มีประวัติหนีเที่ยว โอเค
อืม
อืม บอกว่าอยู่บ้านเสร็จแล้วปุ๊บ
ก็เสียประวัติวันนั้นแหละ
พอเขาจับได้ว่าเราหนีเที่ยว
เอาเถอะยอม ไม่เขาไม่ได้จับเรา เราอะจับเขาได้เรื่องอื่น
ยังไง
เพราะ
ยังไง
จับยังไง
ว่าเราหนีเขาไปเที่ยวนั่งเล่น
อ่า
อ่า
เราไปเจอเขานั่งเล่นเหมือนกัน
อ้า
อ้าว
อาคือ
วงานเข้า
ไม่แล้วเขาบอกเราว่าเขาไปไหนตอนแรก
เขาบอกเขาไปเที่ยวกับเพื่อน
ก็นั่งเล่นไง
เออก็นั่งเล่นเนี่ย
อา แต่เขาไม่ได้บอกไงว่าที่ไหน โอเค เราบอกไปเที่ยวกับเพื่อน ไปเที่ยวกับใคร กลับกี่โมง เราไม่ซีเรียสแล้ว เรารู้เรารู้แบบพอใจเราแล้ว
เออ
อืมอืม
อืมใช่
แล้วเจอปุ๊บเขาอยู่กับใคร
ตอนแรก ตอนแรกเราคิดว่าไม่ใช่ก่อน เราเดินสวนกันที่ห้องน้ำ
อ่
อ่า
โอเค
า
มิ้วเดินออกมา เขาเดินเข้าไป
แล้วเขาเห็นเราไหมเขาไม่เห็น
สัก ไม่เห็น เขาไม่เห็น
โอ้ยเหี้ยโคตรซวยเลย
เออ
เขาไม่เห็นเราแบบ
งานเข้าแจ็คพอต
เดิน เขาแบบรีบเดินเข้าไปเลย โอเค เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ยืนรอ แล้วก็แบบ เอ๊ะ มันน่าคุ้น ๆ อะไรเงี้ย ก็ยืนรอ
มันจะคุ้นได้ไงก็แฟนเราอ่ะ
ไม่ คือแบบมันแบบ
เหมือนเห็นทุกคืน
สลัวนิดหนึ่งคือแบบ
เหมือนเห็นทุกคืนทำไมวันนี้คุ้น
อ่าอ่าอ่า
อาวันนี้คุ้น
อ่าแล้วไงแล้วไงนะ
ๆ แบบแปลก ๆ หน้าเหมือนแฟนเราเลย แต่ปกติแฟนเราไม่เซ็ตผมไง
อื
เฮ้ย วันนี้เซ็ตผมมา
ม
อ
รอเชีย
ๆเออมาเที่ยวไงมา
า
วรอเชียวอ่าอ่าอ่า
เที่ยว
แบบเซ็ตผมมา เฮ้ย ปกติบอกไม่ชอบเซ็ตผม แบบเวลาเดินผ่านเพื่อนเนี่ย
เออ
เออเออ
ใครเซ็ตผมมา มันวิ่งเข้าไปดึงหัวเพื่อนออกหมดเลย
อืม
อา วันนี้เซ็ตผมมา เอ๊ะ หน้าคุ้น ๆ เอ๊ะ ใคร อะไรเงี้ย ยืนรอแป๊บ ๆ หนึ่ง เข้าห้องน้ำไม่นานหรอก อะไร
อ่าอ่า
สักพักก็เดินออกมา เดินออกมาเหมือนจะรอเพื่อน อา เราก็ยืนรอดู เพื่อนผู้ชายหรือเปล่า
คือแอบดูอยู่เราแอบดูไปหลบอยู่หลังเสาเอ
อาถูกต้องทาง
โอ้
สโก้
ถูกต้องเลย ทางออกมาเลี้ยวขวาเข้าโต๊ะ
อ่าอ่า
เราไม่ เราไม่ไปนั่งโต๊ะ โอเค เรายืนรอตรงนั้นเลย
เออ
อ่า
แล้วมันก็เหมือนแบบชะโงกหน้ามองตรงห้องน้ำ ก็แบบโอเค เพื่อนหรือเปล่า อะไรเงี้ย
อ่า
อ๋อ
อา สักพักหนึ่ง
ชะนีเดินออกมา
มันเดินมาถึงหน้าห้องน้ำผู้หญิง แล้วก็เอื้อมมือไปเหมือนจะจับมือใครสักคน สักพักผู้หญิงเอื้อมมือออกมาจับมือมาเหมือนกัน
โอ้โห
มาด้วยกัน
และ
สรุปแล้วคือมาด้วยกัน
สวยไหมสวยไหม
ก็นะ พอ พอพาไปวัดไปวาได้แล้วกันอ
อ่าอ่าแล้วไง
เออ
า
พอเห็นจูงมือผู้หญิงมาปุ๊บแล้วไงต่อ
เค เราก็แบบเดินกลับที่โต๊ะเลย แล้วก็แบบบรรดาชะนีเพื่อนเรา เราก็แบบบอกเลย โอเค
อืม
มึงเห็น
มึง
จี๊ดจี๊ด
หรือยังมึงเห็นหรือยัง
มึงเห็นหรือยัง ไม่
เออ
ไม่มีใครเห็น บางคนบอกคุ้น ๆ โอเคบอกเลยว่าเจอโต๊ะนั้นโต๊ะนี้
เออ
เจออะไรเงี้ย ก็พากันเดินหาเลยทีเนี้ยว่าอยู่ตรงไหน
เออ โอ้โห
แล้วเกิดอะไรขึ้น
ก็คือเจอแหละ โอบเอวเลยค่ะคือแบบ
อ่า
อ่า
โอเค เราก็เลยเข้าไป แล้วก็แบบเปิดรูปคู่
ให้ผู้หญิงดู
แล้วก็วางวางบนโต๊ะแล้วก็กดลบเดี๋ยวนั้นเลย
โอ้โห
อ๋อ
ก็คือรูปลบ
ลบนานไหมครับชั่วโมงครึ่ง
ก็แม่งมีเป็นพันรูปอ่ะ
ไม่เอาลบรูปเดียวก่อนรูปเดียว
อ๋อ
เออ
ก่อนเผื่อเขามาง้อเราอะไรอย่างงี้
อ๋อ
เออ
รูปเดียวเราก็ไม่เสียหายสิเราสแปมไว้เยอะ
เออ
อ่าโอเคก็แบบ
และอีผู้หญิงคนนั้นอีอีอีผู้หญิงคนนั้นทำไงอีผู้หญิงคนนั้น
ยังมีหวังยังมีหวัง
ก็งง
อ่าอ่าอ่า
ก็งงอะไรเงี้ยก็งงเขาก็แบบ ผู้หญิงคนนั้นหันไปถามแฟนเราอะเพื่อนเหรอเพื่อนเหรอ
ใครอ่ะ
อ่า
อ่าแฟนก็แบบอึ้ง
อ๋อเด็กแอบชอบว่ะเด็กแอบชอบ
คบคบมานานยัง
ใครคะ
เรากับแฟนเราอ่ะ
ปีนึงไงปีครึ่งไง
เออปีปีกว่ามา
ปีกว่าด้วยโอเค
ใช่ก็คือแบบโอเคแฟนเราพอผู้หญิงถามว่าใครแฟนเราเงียบ
เออเออ
แล้วก็แบบโอเคมึงจำไว้พูดแค่นี้เลยคือกลับไปปุ๊บเปลี่ยนเบอร์เลย
คือเลิกตอนนั้นเลยไม่มีอ๋อ
ใช่คือเลิกวันนั้นเลยไม่มีแล้วคือ
แล้วเขาโทรมาง้อไหมมาหาที่บ้านไหม
โทรเข้าเบอร์แม่แต่แม่รำคาญ
เออเออแล้วไง อืม
อืมแม่แม่ก็เลยบอกว่ามึงโรคจิตปะเนี่ยอะไรเงี้ยใช
เออ โอ้โ
อ๋อ่
แบบ
ห โดนแม่ด่ามึงโรคจิตป่ะเนี่ย
ใช่ ใช่
เออ
โอ้โห
อืม
เป็นผมผมไม่โทรเข้าหาเบอร์แม่หรอกครับผม
โทรหาใครฮะ
เบอร์ใครคะ
ครับผมโทรหาเด็กคนเดิมครับผม
เนี่ยครับ
อ๋อ
<laughs> สารตาโอ้ยไอเด็กคนนี้มันมันตามจิกมันบ้ามันโรคจิต
เออ เออ โอ้โหนี่
โอเค
นี่ขนาดยังไล่ไม่หมดห้าคนเวลาของเราหมดแล้วนะครับเนี่ยนะครับอ่ะ
เออ
อืม
เดี๋ยวตอนนี้พักกันแป๊บหนึ่งดีกว่า
ครับผม
ค่ะ
นะครับช่วงหน้ากลับมาพาไปแฮงเอาท์ครับผม
เปิดเพลงสร้างบรรยากาศกับห้องเงียบๆครับคุณเลือกแบบไหนฮะ
เปิดเพลงสร้างบรรยากาศ
นะครับคุณอยากเปิดเพลงอะไรฮะ
ตืดๆเงียบๆค่ะ
เงียบๆดีกว่าเหรอ
ใช่
ไม่กลัวเหรอครับข้างห้องเขาจะได้ยิน
ไม่กลัวก็เราได้ยินกันแค่สองคนก็พอ
คุณเลือกแบบไหนดีฮะ
ฮิปฮอปค่ะ
ครับผม <laughs> ตามจังหวะกันเลยทีเดียว
ใช่
โยโย่ what's up
สนับสนุนโดย ลีโอเบียร์